หืม
ผมงอนงอน
พาหมาไปเดินเล่นอ่ะนะ บาเลตอ่ะนะ
Bomb defused.
ชอบชื่อจังความหมาดาวโปร
อืม เอฟ เจ เอ็ม เนี่ยครับเดี๋ยว ดูหน่อยแล้วกันเก่งเกินคน
เขาดูเหนื่อยๆอะ
เอาแล้วครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมเกม Point Blank นะครับผมก็อย่างที่เพื่อนเห็นใน หน้าจอเลยนะครับผมว่า GM นะครับผมสองคนครับผม GM Baron กับ GM Hunt นะครับผมวันนี้เป็นวันศุกร์ ที่สิบ สิบอะไรวะสิบห้ามั้งครับ ศุกร์ที่สิบห้านะ ทุกศุกร์ GM ก็จะมีรายการ พบปะไปเล่นกับประชาชนสักอย่างเนี่ยนะผมในในเฟซบุ๊กนะถ้าใครอยากเล่นก็ ต้องเข้าห้องให้ทันนะครับผม ทุกวันศุกร์นะครับผมจะได้เล่นด้วยนะตอนบ่ายๆนะครับผม ก็ทุกคนเล่นได้แค่หนึ่งตาผม GM เขาจะเตะคนที่เล่นซ้ำออกนะถ้า ท่านเพื่อนอยากเล่นก็รอกันสัปดาห์หน้าครับผม เดี๋ยวดูเลยกันว่าฝีมือ GM เป็นยังไงผมจะบอกไว้ก่อนว่า GM เลือดหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับผมและใช้ของเกียนด้วยนะ GM ของระเบิดโกงๆธนูเนี่ยธนูเนี่ยมีหมดทุกอย่างครับผม GM แต่เรานะฮะ เราก็ไม่มีอะไรไปสู้เขานะผมใส่ไปเล่ก่อนแล้วกัน เราไปดูว่าเราชนะ GM ได้ไหม ที่เล่นกับ GM นะครับผม GM เขาไม่ให้เล่นธรรมดานะเขาจะมีของรางวัลให้ด้วยถ้าเราชนะเขาถ้าเกิดทีมไหนชนะ เราทีมนั้นก็จะได้ของรางวัลไปเลยทางทีมนะครับผมแต่ถ้าทีมไหนแพ้ท็อปสามของทีมนั้นจะได้ของรางวัลไปนะผมจะเป็นปืนนะผมมาสัปดาห์ GM เขาก็จะแบบสุ่มสุ่มให้เรานะครับแต่ บางทีเขาก็จะ ให้เราเลือกนะสัปดาห์นี้รู้สึกว่าจะให้เราเลือกนะครับผมให้เราเลือกปืนแต่ต้องชนะก่อนผมจะเลือกได้นะมาดูกัน คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะครับผมผมจะไหลยาวให้เห็นทุกช็อตกันไปเลย ตอนนี้ผมอยู่คนละทีมกับ GM นะจะไปยิง GM กัน วันนี้ มาดูสิฝีมือจะเป็นยังไงนี่ผมเพิ่งเข้าเกมมาสดร้อนๆเลยครับผมไม่ได้วอร์มสักตาเลยนะถ้ากากก็เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ มามามา ผมขอลดเสียงเกมแป๊บนึง รู้สึกว่าผมจะเปิดไอ้ไว้หลายอย่างด้วยดีโปรแกรมอ่ะ ผมโหลด จี ที เอ ไว้ด้วยนะผมใครไม่ยังไม่ได้มี จี ที เอ วี ก็ไปดูใน ช่องผมได้นะ มันแหลกอยู่นะผมโหลด จี ที เอ เนี่ยมันกินสเปคพอสมควรเลย ได้ได้จะได้ระเบิดสูตรใช่ไหม ผมดักใน A แล้วกันผมเจ็บละ โหบาเลตครับผม GM ตายยัง GM บารอนตายแล้วผมโดนบาเลตยิงแล้วโอ้โห GM พันก็ตายแล้วผม GM ตายก่อนสองคนเลย ไม่รู้ว่าทางด้านของ GM เป็นยังไงบ้างนะฮะ โดนบาเลตยิงตายกันไป ส่วนเราก็นั่งรอกันไป ยัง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  โอ้ยเพื่อนเก็บหมดเลยอะผมเลือดน้อยผมไม่กล้าสู้เลย มุมนี้แล้วกัน บนหัวนะครับผมลูกซอง ยิงกับบาเลตอยู่ครับ มันมากคู่นี้ โอ้โหโอ้โห บาเลตเก็บไปแล้วผมบาเลตเก็บไปสี่แล้วครับผมบาเลต บาเลตเก็บห้าแล้วผมอ้าวคนละตัวดีกว่า ตัวสุดท้ายนะโอเอ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะ <laughs> ขอเฮ้อะสักตัวหนึ่ง อ่ะหมดแล้วฮะ จี เอ็ม จี เอ็ม ไม่มาเลยครับตอนนี้ต้องชนะแล้วล่ะก็ต้องได้ปืนฟรีแล้วครับผมวันนี้ สบายตัวเลยได้ปืนฟรีถ้าชนะนะครับผมทีมที่ชนะจะได้อยู่สามวันนะครับผมแต่ทีมที่แพ้จะได้แค่ วันเดียวนะครับผม ไปครับผมระเบิดสูตรกันไปรัวๆปึ้ง ตายไปผมระเบิดติดไหม เงียบกิ๊บเฮ้ย ใจเย็นนะฮะเราต้องใจเย็น เพื่อนแบกอยู่เราให้เพื่อนแบกไปฮะ เรามาเอาของฟรีครับผม โอ้โหยืนล็อกแบบนี้ เกียนพร้อมสู้เลย เฮ้ยอย่าเอามารู้สึกเขาจะดันยาวนะครับผมตอนนี้ บาเลตเราสองตัวนะครับสบายเลยเนี่ยยืนล็อกเนี้ย ดู รอดูนะ เออเออเออ ยังเออ เดี๋ยวกูสานต่อเองเพื่อนโอ้โห บาเลตอยู่หน้าเรานะ โอ้โห แหลกมากเลยอ่ะผมโดน จี ที เอ ไว้อ่ะ ไม่เป็นไรครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นโชว์นะวันนี้ผมมาให้ดูฝีมือการเล่นของ จี เอ็ม นะผม ว่าเขาโหดถึงแค่ไหนผมความเกรียนของเขาอยู่ในระดับไหน แค่เลือดร้อยสี่สิบสองก็โคตรเกรียนแล้วถ้าไม่ใส่ถ้าใส่เกาะยี่สิบมาอีกไม่อยากจะคิดเลยโอ้โหทะลุสามครับผม สุดว่ะบาเลตตัวนี้สุดว่ะ ไปเอละ จี เอ็ม บารอนกับเดียวดอกอีกตัวหนึ่งนะผมสองต่อหนึ่งนะ อ้าวตายครับผมเหลือ จี เอ็ม บารอนตัวคนเดียวฮะ ยังไงครับผมช็อตนี้เปิดหน้ามาไม่มีครับผมต้องวิ่งแล้วครับเวลาจะหมดครับผมเขาอาจจะดักอยู่บีบักนะ ปึ๊บไม่มีครับผมอาจจะอยู่ในห้อง A มีไหม มีไหม ห้อง A จะได้ครับผมต้องรีบยิงแล้ว โอ้สุดยอดครับผม เอ็ม วี พี อะช็อตนี้โคตรแบกครับผม โคตรแบก สุดเลยฮะ ช็อตนี้ ไม่ได้แอมผีล็อกไอ้เหี้ยระเบิดเยอะจังวะ เอาคืนไปสักลูกดิไอ้พวกเนี้ย ระเบิดเยอะกันนักใช่ไหมเอาไปหนึ่งลูก ปึ้ง โอ้โห อือหือมาอีกไหมมาอีกไหม อ่าไม่มีแล้วนะ First shot first shot first shot first shot ไม่โดนนะไม่โดนไม่โดน ไอ้เหี้ยเจ็บที่บ้านเลยเจ็บแล้วเราเจ็บแล้ว อยากได้ Barrett อยากได้ Barrett อ่ะก็ได้ตอนนี้เราตัวตัวเราสู้เขาไม่ไหวละ เดี๋ยว ตอนนี้ทีมเราใช้ Barrett อยู่สามคนนะฮะ GM จะไหวหรือเปล่าช็อตนี้ ทีมเราแค่คนเดียวก็ว่าเก็บยากนะโอ้โหธนูแบบนี้ตัวละครแบบนี้ GM พันแน่นอนฮะ GM พันตายไปแล้วจริงด้วย เออเออลูกซองอยู่ในห้อง A นะฮะหลังเข้าแล้วผมเรียบร้อย ผมดักสามแยกให้แล้วเผื่อเขาลงมา โอ้ย คนลงมาละ อือร้อยเมตรไปดิเฮ้ย ตัวแบกเราอีกแล้วครับผมสามต่อหนึ่งเอ้ยสองต่อหนึ่งอะ เอาไงครับผมช็อตนี้ อืมอืมอืมด้านล่างด้านล่างโอ้โหอีบอลลอนคนเดียว ยังไง เขาไม่โผล่เราต้องวิ่งไปล่อตีน เอ้ยอีกนิดเดียวนิดเดียวเพื่อน โอ้โห โคตรสุดแล้วผม
ก็ขอตรงนี้ ผมเป็นผู้หญิงโสดไหมคะไม่บอกค่ะ เมื่อวานผมโดนถามว่าใช้โบราจะซูน
หืม
ผมงอนงอน
พาหมามาเดินเล่นอ่ะนะ บาเลตอ่ะนะ
ชอบชื่อจังพาหมามาเดินเล่น
อืม จี เอ็ม จะแบนหนึ่งไหมเนี่ยพี่ชาย เล่นโหดขนาดนี้ ไปผมเทคนิคการปาระเบิดสูตรนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เทคนิคการปาระเบิดสูตรของผมนะผมจะปาควันหลอกไปก่อนนะให้เขาหลบนะทีหนึ่ง แล้วก็เว้นเว้นจังหวะประมาณ อ่าสักสองวินะผมหนึ่งสองผมปาตามไป เพื่อให้เขาวิ่งกลับมาที่เดิมปั๊บระเบิด ไอ้เหี้ยเงียบคลิปเลย กูก็รอระเบิด ฐานเล่นแม่งเลยโยนทิ้งเดียวนะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมตานี้เพื่อนแบกล้วนๆ ตัวแบกเราอยู่ไหนนะเดี๋ยวดูตัวแบกอ่ะตัวแบกเราอยู่นี้ ตัวแบกเรา เพื่อนเราตายตรงไหนอะ มีคนตายนะฮะ นี่เพื่อนเราอ่ะหรือทีมมันวะ เพื่อนเราแล้วมั้ง อ้าวหลังว่างก็ผมวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วอย่างเงี้ย ตายผมจะเหลา GM แล้วอ้าว GM ตายหมดแล้ว ชิบหายแล้วมีคนออกมาฮะ โอ้ โคตรกากเลย เอามันเพื่อนไม่เป็นไร เราให้เพื่อนแบกครับผม ร้อย ยิงไม่โหดให้เพื่อนแบกเอานะ <laughs> เอออีกตัวเดียวผมอยู่บ้านแล้วผมเมื่อกี้ตัวนี้ยิงผม น่าจะมายาวหรือเปล่ามาแล้วผมยิงมันดิยิงมัน ทำไรอ่ะนายทำไรอ่ะ สวยครับ อีกแค่วินเดียวเราก็จะได้ปืนกันแล้วทุกคน ไปลุยไปพร้อมกันนะ ถึงผมจะไม่ได้ทำอะไรก็เถอะ แต่เราก็จะได้ปืนพร้อมกันเอาเพื่อนปาก่อนเลย รู้สึกว่าทีมเขาจะวิ่งช้าผมเขาน่าจะรอระเบิดหมดนะระเบิดสูตรเราหมด แล้วผมรอสี่สิบวิผมค่อยปาแล้วกัน สี่สิบวินะฮะ สี่สิบได้ยังอ่ะเลยไปแล้วนี่ ไป เปี้ยง ไม่โดนสักลูกเลยระเบิดสูตรผมทีมเขาไม่ดันออกมาเลยนะ GM บอกไม่ไหวแล้วอุ้ยชิต อะไรวะมาได้ไงวะ โอ้โหอยู่แท่น A โอ้โห มาตอนไหนวะเนี่ย จังหวะมันก็ดีเกินไม่เห็นกันพอดี เก็บดิเหลา GM ให้ดูหน่อยพี่พี่ชาย เหลา GM ให้ดูหน่อย เอาพกปอมยิงไหมเอาพกปอมยิงไหมเนี่ยเออเราเราเอ้ยเอาไปใช้ จี เอ็ม ดีกว่า จี เอ็ม อยู่ไหนวะ อยู่ในบ้านอยู่ใน เอ อยู่ใน เอ อยู่ใน เอ เราดิเรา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  เราเรา โอ้โหไม่เหลาเลยอะ
เราโปร
อืม เอฟ เจ เอ็ม เนี่ยครับเดี๋ยว ดูหน่อยแล้วกันเก่งเกินคน
เขาดูเหนื่อยๆอะ
เรียบร้อยครับผมสวยงามผมที่โหลนะครับผมผมเองนะฮะ ประมาณนี้นะผมได้เล่นกับ จี เอ็ม ครั้งแรกนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ครั้งแรกนะผมหลายครั้งแล้วนะ ผมก็เล่นกับ จี เอ็ม แทบทุกอาทิตย์นะครับผม เพราะว่าเขาแจกของไงปกติทุกถ้าดูไลฟ์สดนะครับ จี เอ็ม จะแจกวันละประมาณสองโค้ดนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นโค้ดที่แบบบางอันก็หาไม่ได้ในเกมเลยนะบางอันก็เก่ามากครับผมเขาเอามาแจก แล้วก็ สัปดาห์นี้นะผมที่มันไม่มีโค้ดนะครับ จี เอ็ม บอกว่ามันเกิดการผิดพลาด อะไรสักอย่างหนึ่งครับผมเลยทำโค้ดไม่ทันนะฮะถ้ามีผมก็จะไปแจกเพื่อนๆแหละแต่มันก็ไม่มีนะ <laughs> วันนี้ แต่ว่าโค้ดเขาก็ทำมาให้อะไรนะประมาณกับคนดูเขาอะประมาณห้าร้อยโค้ดนะฮะ ใส่ได้แค่ห้าร้อย ไอ ดี เท่านั้นนะผมเพราะเขาดูประมาณไลฟ์สดประมาณห้าร้อยคน อะไรเขาพูดอะไรกันพี่ต้าไงสับสนยังยกอะไร เขาพูดกับ จี เอ็ม หรือเปล่าครับผมไม่ได้ดูไลฟ์ จี เอ็ม นะเดี๋ยวผมตัดใส่เอาแล้วกันนะฮะ เขาจะเตะเราออกหรือเปล่าอ่า ก็น่าจะจบแล้วนะผมวันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเล่นกับ จี เอ็ม ครั้งที่อะไรวะไม่ใช่ครั้งแรกนะครั้ง ครั้งที่อะไรวะช่างมันเถอะนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ